Noiyna Channel.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Noiyna Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำตารางนะคะด้วยแอป ไอบิสเพ้นส์ แอปนี้เลยจ้าทุกคนแอปนี้นะ แอปนี้เลย นี่นะคะทุกคน แอปนี้นะ เริ่มแรกก็เข้า Play Store ค่ะ เข้า Play Store จะดาวน์โหลดกับ App Store ก็ได้นะคะ พิมพ์ว่า ไอบิสเพ้นส์ X มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะทุกคน นี่เลยก็คือแอปนี้เลย เดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนนะ นี่แอปนี้ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็กดไปที่เปิด เปิดเข้าไป นี่เลยเปิดมาถึงก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะทุกคน กดไปที่แปรงสีหรือว่าแกลเลอรี่ของฉันนั่นเองนะคะ แล้วก็กดตัวบวกด้านล่างซ้ายมือ กดเลย แล้วก็กด หนึ่งส่วนหนึ่งพอนะทุกคน แล้วก็กดไปที่แปรงสีตรงนี้นะคะทุกคน กดเลย แล้วก็กดคำว่า filter ตรงนี้ filter แล้วก็จะเอาตารางแบบไหนก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะ ทุกคน นี่แล้วแต่ทุกคนเลยนะว่าจะทำแบบไหนนะทุกคน ได้แล้วแหละ โอเค กดถูกต้องแล้วก็กดการผิดนะ แล้วเดี๋ยวจะมาสอนลงสีด้วยทุกคน ก็เลือกสีได้ตามใจทุกคนเลย เราจะเอาเป็นสีฟ้าเข้มนะทุกคน ฟ้าเข้ม ฟ้าเข้มนะทุกคน แล้วก็กดไปที่คาถาวิเศษ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ ตรงนี้ ขีดตรงนี้นะทุกคน กดเลย แล้วก็เลือกช่องที่เราจะทำแบบนี้นะทุกคน มาได้แล้วก็กดไปที่แปรงสีเหมือนเดิม แล้วก็ขยายแล้วก็ระบายสี นี่นะทุกคน เวลาระบายเกินมันก็จะระบายเกินแบบ มันก็จะเก็บไปเองเลย เห็นไหม เดี๋ยวทำให้ดู จะทำนี่ใครอยากให้มันเบลอก็กดไปที่แปรงสีแล้วก็กดคำว่าเบลอที่เป็นหยดน้ำก็ปรับขนาดเองเลย นี่เลยทำให้เบลอนะ โอเคนะคะ วันนี้ช่อง Noiyna Channel นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย